ท่านก็เลยยกตัวอย่างว่าไอ้จิตประเภทนี้มันต้องเกิดกรุณาหรือมุทิตาแน่ๆนะครับ เป็นอย่างนี้ ไม่งั้นจะงงว่าทำไมท่านยกตัวอย่างอย่างนั้น
ครับสงสัยไหมครับ ถ้าสงสัย หรือมีข้อสังเกตอะไรก็พูดได้เลยนะฮะจะได้ไม่
ครับ บอกแล้วว่าเป็นการคุยกันนะครับไม่ใช่คุยกันสองคน ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ท่านจะบอกว่าไอ้นี่มันเกิดแน่ๆไงมันเกิดแน่ๆ
ครับ
ถ้าจะเป็นไปถึงอัปปนาเนี่ยจิตพวกนี้ต้องมีกรุณาเป็นอารมณ์แน่ๆเอ๊ะก็คือต้องประกอบกรุณาแน่ต้องประกอบด้วยมุทิตาแน่ๆถึงจะบรรลุอัปปนาได้ใช่ไหมครับแต่อย่างเรานี่มันไม่แน่นอนไง เราอาจจะใส่ใจก็ได้ไม่ใส่ใจก็ได้ถ้าเราใส่ใจแล้วเราก็เกิดกรุณาไงถ้าเราไม่ใส่ใจก็ไม่เกิดกรุณาไงมันไม่แน่ไง แต่เขา มีจิตใจหนักแน่นเนี่ยคือประสงค์ที่จะให้สำเร็จฌานให้ได้ยังไงเขาต้องทำให้ได้ไง ในคนละอย่างกันนะครับ เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าเราก็เห็นแล้วว่าอารมณ์ต่างกันมันก็เลยเกิดมองกันไม่ได้นะครับมันก็เงื่อนไขเดียวกันเลยว่าเวลาท่านจะพูดถึงวิรติสามที่เหลือ นะครับ พอดีในเรื่องวิรติสามเนี่ยท่านก็ไม่ได้ พูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ใช่ครับเจริญพรหมวิหาร
พรหมวิหารฌานครับ
ใช่ครับใช่
คือท่านยกเป็นอุกฤษเนี่ยจะได้เห็นชัด
เกิดแน่ๆไงครับ
ท่านยกเป็นอุกฤษจะได้เห็นชัดว่าคนที่เขาเจริญ พรหมวิหารถึงขั้นฌานคือถึงขั้นอัปปนา
ครับ
พอเป็นอัปปนาต้องมีรูปาวจรไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนจะเกิดนั้นอ่ะมันต้องเกิดกามาวจรก่อนไอ้กามาวจรตรงเนี้ยท่านก็ยกตัวอย่างว่านี่ไงที่คนที่เขาจะเจริญฌานที่เป็นพรหมวิหารฌานที่เป็น มุทิตากับกรุณาเนี่ย นะครับไปถึงฌานนั้นอ่ะก่อนจะถึงฌานนั้นต้องเจริญกามาวจร ซึ่งกามาวจรตัวเนี้ยมีสัตว์อะไรเป็นอารมณ์ ก็เป็นอารมณ์คนละประเภทกันไปมีแบบเดียวกันไม่ได้ ท่านก็ยกตรงเนี้ยมันก็เลยตัดปัญหาว่า ขนาดตอนนั้นมันก็ยังก็มีอย่างนั้นถ้าสมมติไม่เจริญฌานเลยเป็นกามาวจรทั่วไปก็มีได้สมมุติว่าเราเกิด อะไรเกิดมุทิตาขึ้นมากับสัตว์ที่มีสุขหรือว่าเกิดกรุณาขึ้นมากับสัตว์ที่มีทุกข์โดยที่ไม่ได้จะต้องใจจะเจริญไปจนถึง ขั้นฌานเนี่ยมันก็มีได้อยู่แล้วไงฮะตรงนี้ก็เลยท่านพูดเป็นอุกฤษไว้ให้เห็น
ใช่ครับเพียงแต่ว่าไอ้ที่อาจารย์พูดมันไม่แน่นอนไงแต่นี่แน่นอน
เท่านั้นเอง ใช่อันนี้เขาแน่นอนว่าต้องมีไม่มีไม่ได้ไม่งั้นไปถึงอัปปนาไม่ได้
มันมีอยู่แล้วครับ
ครับ
ท่านเล่นยกตัวอย่างขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็จะพูดถึงวิรติสามนะครับก็ทำนองเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพูดไปก่อนแล้วกัน เขา อันหนึ่งในเวลาใดบุคคลงดเว้นมิจฉากัมมันตะเป็นต้นด้วยจิตดวงนี้ ในเวลานั้นเขาย่อมทำสัมมากัมมันตะ เป็นต้นนะครับสัมมากัมมันตะเนี่ยท่านก็อธิบายว่าอ้าวทำไมอยู่ๆมาพูดถึงสัมมากัมมันตะสัมมากัมมันตะมันก็คือ กายทุจริตวิรตินั่นเองนะครับเพียงแต่เปลี่ยนชื่อใหม่ซะให้เรียกชื่อใหม่อะคือสัมมากัมมันตะ นะครับเป็นต้นให้บริบูรณ์ นะครับวิรติอย่างเดียวย่อมเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นพร้อมกับกรุณาและมุทิตาและกับกันและกัน นะครับ ท่านก็ แวะอธิบายนิดนึงว่าอย่างวิรติสามอย่างเนี่ยคือ ไม่ใช่อยู่ๆว่าเรา ไม่ทำนะฮะเวลาเราพูดถึง กายทุจริตวิรติเนี่ยอย่างตอนนี้เราเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมครับเราก็ไม่มีกายทุจริตวิรติเราไม่มี คือตอนนี้เราก็ไม่มีถามว่า ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตอนนี้เราไม่มีมันจะเป็น วิรติได้ต่อเมื่อมีอารมณ์ที่เป็นปัจจัย นะครับแต่อย่างตอนนี้เราฟังธรรมอยู่อารมณ์ที่เป็นปัจจัยแห่งกายทุจริต วิรติมันไม่มีไงคือพูดถึงเอากายทุจริตวิรติคืออะไรก็คือ ต้องพูดถึงสิ่งที่เป็นวัตถุก่อนใช่ไหมครับว่า อย่างข้อที่หนึ่งแห่งการฆ่าสัตว์ใช่ไหมครับเรามีอารมณ์ที่จะเป็นเหตุให้เราเว้นจากการฆ่าสัตว์ไหมคือมีสัตว์ที่เราคิดจะฆ่าไหม ถ้ามีสัตว์ที่คิดจะฆ่าปรากฏอยู่เนี่ยแล้วเราเว้นได้นั่นเรียกว่ามันมีอารมณ์ ที่จะเป็นปัจจัยแล้วแล้วเราเว้นได้ ยกตัวอย่างถ้าเกิดมีก็ปิดประตูไม่ดีใช่ไหมครับมียุงเข้ามามันจะกัดเราแล้วเราเว้นได้อย่างเงี้ยนั่นก็คือเรามีวิรติแล้วเรามีจิตคิดจะตบแล้วแต่ไม่ตบ อย่างเงี้ยก็เรียกว่ามีวิรติเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เว้นได้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ในฐานะว่า ตอนนั้นเนี่ยอารมณ์นั้นต้องมาปรากฏเฉพาะหน้าแล้วไงว่าเป็นเหตุให้เราเกิดความคิดว่า จะทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นทุจริตนั้นแล้วเราเว้นได้ อย่างเงี้ยก็เรียกว่ามีกายทุจริตวิรติเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ แต่ด้วยเราจะสังเกตว่า ถ้าพูดถึงตัวอารมณ์อ่ะซึ่งจะเป็นเหตุให้เราเว้นจากคือ อารมณ์ที่เป็นเหตุให้เราทำชั่วมันก็อารมณ์เดียวกันที่เป็นเหตุให้เราเว้นนั่นแหละอารมณ์เดียวกันนะครับ เราจะพบว่าอารมณ์นั้นมันต่างกัน แม้นกายเอาอย่างกายทุจริตวิรติใช่ไหมอารมณ์มันก็เหมือนกับต้องอารมณ์ที่เป็นกายทุจริตนั่นแหละ ก็คือชีวิตสัตว์ที่เราคิดจะฆ่าใช่ไหมเหมือนกันเวลาเราจะฆ่าสัตว์มันก็จะมีชีวิตสัตว์ เวลาจะเว้นได้ก็คือชีวิตสัตว์ใช่ไหมครับซึ่งอารมณ์เนี้ยต่างจากวจีทุจริตวิรติ ใช่ไหม วจีทุจริตวิรติมันเหมือนกันอารมณ์มันคือคำพูดเท็จ อย่างพูดถึงมุสาวาทคำพูดเท็จใช่ไหมครับ ไอ้วิรติก็คือเว้นจากคำพูดเท็จ ใช่ไหมครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นอารมณ์มันก็ต่างจากพวกกายทุจริตนี่คือเหตุผลว่าทำไม ไอ้วิรติสามจึงเกิดขึ้นไม่พร้อมกัน นะครับ มันมีข้อยกเว้นนะอันนี้ไอ้ข้อยกเว้นเราไม่พูดนะ เกิดขึ้นไม่พร้อมกันด้วยที่ว่าอารมณ์ต่างกันนะครับ ไม่พูดไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนเถียงผม นะฮะนี่คือเหตุผลท่านก็เลยบอกว่าไอ้สามอย่างนี้มันเกิดขึ้นไม่พร้อมกันนะ สรุปความว่าไอ้ทั้งห้าอย่างนี้มันเกิดขึ้นไม่พร้อมกันด้วยความที่อารมณ์มันต่างกัน
อารมณ์ไม่เหมือนกันเลย
เอาเข้าใจง่ายๆแค่นี้พอไอ้ที่อาจารย์พูดยาวตอบได้บ้าง นะครับท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยก็จบแล้วว่าซึ่งเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นพร้อมกับกรุณาและมุทิตาและกลับกันและกันก็คือในวิรติสามอย่างเนี่ยไม่เกิดขึ้นพร้อมกันแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นธรรม34นั่นเชียว พร้อมทั้งอนิยตเจตสิกอย่างใด อย่างหนึ่งในบรรดาอนิยตเจตสิก5อย่างเหล่านั้นก็คือกรุณามุทิตาและก็วิรติ3นะครับ คาถาที่68พระผู้มีพระภาคตัดเจตสิกที่ประกอบประจำกับกุศลจิตดวงแรกไว้33อย่าง นะครับ เจตสิกเหล่านั้น คืออย่างเมื่อกี้อาจารย์ธนพลว่านะไอ้33อย่างนี้คือประกอบประจำไง อย่างต่ำสุดก็คือ33พร้อมกับอนิยตธรรมอย่างหนึ่งคือกรุณามุทิตาเป็นต้นคือไอ้5อย่างที่เหลือเนี่ยก็อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเต็มที่คือ34อย่าง นะครับ มาคาถาที่69นี่น่ากลัวอีกแล้วถามว่า ในบรรดาพวกเยวาปนกะธรรมเหล่านี้ เพราะเหตุไร พระศาสดาผู้ทรงเป็นพระธรรมราชา จึงไม่ทรงยกเมตตาและอุเบกขาไว้เล่า ช่วยคิดหน่อยครับระหว่างเปิดโพย ผมเริ่มจับไม่ได้แล้วมันเยอะ ช่วยหน่อยว่าทำไมไม่ยกทำสองอย่างนี้ขึ้นมา
อันนี้เขา
อย่างเวลาเราพูดถึงการเจริญพรหมวิหารใช่ไหมครับก็มีการเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อะไรเมตตาไม่มีสภาวะ พูดผิด
ลืม
ถูกต้อง
เออ
ถูกต้อง อ้าวแล้วอุเบกขาล่ะครับ ไหนๆก็พูดแล้วนี่พูดได้ครบ อ่ะ
อะ
อ่ะอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ให้เวลาคิดใหม่
เออ
ตัตละมัชฌตตา เจตสิก
เออครับ
ที่ปกติเนี่ยเราเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าพรหมวิหารมีสี่ก็คือเมตตามุทิตาอุเบก พูดผิดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับอย่างเวลาก่อนหน้านี้เมื่อกี้เราพูดไงว่ากรุณามุทิตาเนี่ยมันเป็นตัวเจตสิก มีสภาวะตรงโดยตรงก็คือกำหนดตัวสภาวะได้ แต่ว่า ไอ้เมตตากับอุเบกขานี่แหละนะครับท่านมีการกล่าวไว้ก่อนหน้านั้นแล้วในผู้ที่ทำ29อย่าง เฮ้ย ทำ29อย่างมีอันหนึ่งอยู่ในธรรม29อย่างคืออโทสะ นะครับก็คือเวลาเราพูดถึงการเจริญเมตตาถามว่าเมตตาองค์ธรรมคืออะไร ก็ได้แก่อโทสะนั่นเองก็คือความไม่โกรธเพราะว่าเวลาเราเจริญเมตตาเพื่อประโยชน์อะไรเพื่อกำจัดความโกรธไง พูดง่ายๆคือจะได้ไม่โกรธ นั่นคือชื่อของอโทสะ นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งที่อโทสะเกิดขึ้นแล้วเราจะมีเมตตาไม่ใช่อย่างนั้น นะครับอย่างตอนนี้เราเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมครับจิตเราเป็นกุศล ถามว่ามีอโทสะไหมมีอโทสะประกอบในกุศลจิตทุกดวงอยู่แล้วตอนนี้จิตเราเป็นกุศลอยู่ใช่ไหมครับประกอบในกุศลจิตเราแต่อโทสะตัวเนี้ยไม่ ถึงฐานะเป็นเมตตาเนื่องจากว่าเมตตาก็มีอารมณ์เป็นอย่างหนึ่ง ตอนเรียนหนังสือเราก็มีอารมณ์เป็นอย่างหนึ่ง เวลาเราเรียนหนังสือเราก็มี บัญญัติเป็นอารมณ์นะครับ อาจจะมีสภาวะความเป็นลมได้ไหม มีบัญญัติเป็นอารมณ์ใช่ไหมครับแต่ว่า เวลาเมตตาจะเกิดเนี่ยเมตตามีสัตว์บัญญัติเป็นอารมณ์
ครับ
สัตว์ผู้ถึงสุขสัตว์ที่เราปรารถนาให้เขามีความสุขเป็นอารมณ์อย่างเงี้ยนะครับ พอดีท่านพูดถึงสัตว์ที่น่ารัก เป็นอารมณ์นะครับเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพูดถึงองค์ธรรมของเมตตามันคืออโทสะแน่นอนแต่ว่าอโทสะอาจจะไม่ใช่เมตตาก็ได้นะครับ
ใช่
เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือตัตตละมัจฉตตาเนี่ย เมื่อกี้ก็ปรากฏอยู่ในเยวาปนกะอีสี่อย่างแรกอยู่ในหนึ่งในนั้นนะครับ เวลาเราพูดถึงองค์ธรรมของอุเบกขาพรหมวิหารเนี่ย ตัวอุเบกขาพรหมวิหารก็คือตัว องค์ธรรมได้แก่ตัตตละมัจฉตตาเจตสิก ไอตัวตัตตละมัจฉตตาชื่อก็เรียกยากแล้วความเข้าใจก็ยากตัตตละมัจฉตตาเจตสิกเนี่ยก็คือความเป็นกลางในอารมณ์ทั้งหลาย ครับ เราจะพบว่าคนเจริญอุเบกขาพรหมวิหารเนี่ย ทำไมก็จริงๆมันไม่ได้เจริญได้แต่แรกนะ ไอ้ที่บอกวางเฉยในสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆเราก็วางคิดจะวางเฉยในสัตว์ทั้งหลายไม่ใช่อย่างนั้น เข้าใจผิด ทำอย่างนั้นไม่ได้แน่นอนครับ จะวางเฉยในสัตว์ในสัตว์ทั้งหลายได้เนี่ยที่จะเป็นอุเบกขาพรหมวิหารได้เราในเมื่อ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วไง ไอ้ที่ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วก็คือ เราไม่สามารถทำเมตตาให้เกิดขึ้นแล้ว ให้ได้แล้วเอ๊ะไม่ใช่เมตตาเขาไม่พูดถึง ไม่สามารถทำกรุณาให้เกิดขึ้นได้แล้วไม่สามารถทำ มุทิตาให้เกิดขึ้นได้แล้วเพราะว่าถ้าเกิดยัง ใส่ใจอารมณ์นั้นอยู่มันจะเลยเถิด เป็นอย่างอื่นไป นะท่านยกตัวอย่างอันนี้นอกเรื่อง ยกตัวอย่างว่าอย่างเวลาเราจะเจริญกรุณาใช่ไหมครับเราใส่ใจถึงสัตว์ผู้ถึงทุกข์ใช่ไหมครับ เวลาเราเห็นสัตว์ผู้ถึงทุกข์เราเกิดกรุณาได้ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นคือว่าถ้าเกิดสัตว์ผู้ถึงทุกข์นั้นน่ะเป็นย่าเรา เป็นพ่อเราแม่เราใช่ไหมครับทีนี้ไอ้แรกๆเนี่ยถ้าเกิดพ่อแม่เราเป็นทุกข์เนี่ยป่วยไข้ได้เจ็บเงี้ยแรกๆเราอาจจะกรุณาได้ไง แต่หลังๆเนี่ยมันนานวันเข้านานวันเข้าไม่หายสักทีก็จมอยู่ทุกข์อย่างนั้นเนี่ยเราใจเราก็จะเปลี่ยนแล้ว มันจะเลยเถิดแล้ว ไอ้ตอนเลยเถิดเนี่ยเราจะรักษาจิตของเราให้เป็นกุศลได้ยังไงถ้ามันเลยเถิดแล้วมันจะเป็นโทมนัสไง เพราะฉะนั้นเราจะรักษาจิตได้ยังไง มันต้องไปธรรมะอย่างอื่นแล้วไงพอถึงโอกาสนั้นแหละ โอกาสนั้นเราจะเลยกรุณาไม่ได้แล้วมันต้องเจริญอุเบกขาพรหมวิหารไง มันก็ต้องใส่ใจของ กรรมของสัตว์ อ๋อเพราะพ่อแม่เราทำกรรมอย่างนี้มาปกติเมื่อก่อนนี่คงมักฆ่าสัตว์อะไรประมาณนี้ ก็เลยต้องเจอทุกขเวทนาขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือถึงบอกว่าอุเบกขาไม่ใช่ว่าแต่เริ่มเลยไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เอะอะก็อุเบกขาไว้ก่อนไม่ใช่นะครับ แม้กระทั่งมุทิตาก็เหมือนกัน มุทิตาเนี่ยใส่ใจเวลาเห็นคนเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ยินดีด้วยยินดีด้วย มันก็จะเป็นกุศลอยู่นะ แต่ถ้าเกิดอีกคนนั้นมันเป็นคนที่เรารักเป็นลูกเราอย่างเงี้ยโอ้โห เราก็เป็นได้ปลื้มคือไอ้ที่ได้ปลื้มคือเรามีส่วนได้ส่วนเสียไง เวลาลูกเราเก่งๆเราก็ได้หน้าใช่ไหมครับอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนได้ส่วนเสียโอกาสที่จะเป็นอย่างอื่นมันมีเยอะ เป็นพวกโลภะอะไรเงี้ยมีเยอะใช่ไหมครับมีเรียกสมนัตอาศัยเรือนอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นถึงตรงจุดนั้นแล้วเราก็ต้องไม่ได้แล้วปล่อยไว้มันจะเป็นอย่างอื่นเป็นอกุศลไป อันนี้บทบาทของเบกขาพรหมวิหารจะเข้ามาอ๋อไอ้ที่เขาได้ดีอย่างนั้นเพราะว่ากรรมของเขาไงเขาขยันเรียนหนังสือนะอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงองค์ธรรมเนี่ยเป็นกลางเหมือนกันเห็นไหมผมจะกำลังพูดถึงไอ้เป็นกลางมันเป็นกลางยังไง เพราะฉะนั้นที่บอกว่าองค์ธรรมของอุเบกขาพรหมวิหารก็คือตัตตละมัจจตาก็คือเป็นกลาง เพียงแต่ว่าในอุเบกขาพรหมวิหารเนี่ยเป็นกลางในสัตว์ เพราะเหตุคือการพิจารณากรรมของสัตว์ไง แต่ว่าเวลาเกิดในกุศลอย่างอื่นน่ะอย่างตอนนี้ก็มีตัตตละมัจจตาเหมือนกัน ก็เป็นกลางเหมือนกัน นะครับ เป็นกลางที่นี่คือว่า โอกาสนี้มันควรที่จะ พูดถึงนะ ถ้าควรจะทำปัญญาให้ออกหน้าปัญญาก็ออกหน้าอย่างนี้ก็เป็นกลางนะครับก็สอดคล้องกับอารมณ์อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านเลยไม่พูดถึง พุทธยาวเลยสรุปความก่อนเดี๋ยวลืม เพราะฉะนั้นท่านเลยไม่พูดถึงธรรมสองอย่างนี้ก็คือ เมตตากับอุเบกขาเพราะว่าได้พูดไปแล้วในธรรมะอันอื่นนะครับ เป็นอย่างนั้น
ก็เป็นอันว่าอุเบกขาเนี่ย องค์ธรรมก็คือตัตระมัชฌตตาถูกไหมฮะ แต่ว่าตัตระมัชฌตตาอาจจะไม่ใช่อุเบกขาก็ได้นะ
ครับ
เราต้องเข้าใจตรงนี้ใช่ไหม หรือมันมีอุเบกขาอื่นน่ะ
อ๋อมีเยอะแยะ
มันมีอุเบกขาอื่นไหมเยอะแยะเลยที่ไม่ใช่ตตามัจจตตาถูกไหมฮะ
มี เยอะครับ
เวทนานุเบกขาเนี่ยหรือฌานุเบกขาเนี่ยมันไม่ใช่ ฌานใช่ไหม โอ้ฌานใช่
อัญญานุเบกขาก็ไม่ใช่ตัตระมัจจตาอีก
ใช่ เดี๋ยววิปัสสนุเบกขาอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันเป็นเรื่องปัญญาเรื่องอะไรมันไม่ใช่ตัวตัตระมัจจตตาแต่ในที่เนี้ยที่ท่านพูดถึงพรหมวิหารก็คืออุเบกขากับเมตตาเนี่ย นะครับมีองค์ธรรมอยู่แล้วท่านั้นเองท่านก็บอกว่ามีองค์ธรรมอยู่แล้วนะก็คืออโทสะ อีกชื่อหนึ่งก็คืออัพยาปาทะท่านก็เรียกว่าอัพยาปาทะ <laughs> ก็คือ
อโทสะเนี่ย
อโทสะนั่นแหละเจตสิกตัวนี้กับตัตระมัจจตตาเจตสิก ซึ่งพูดมาแล้วเพราะฉะนั้น เลยไม่มีไอ้ตัว พรหมวิหารอีกสองตัวนั้น นะครับเท่านั้นเอง
ใช่ครับ แต่ท่านหยุดอธิบายนิดนึง
ครับ
ท่านตั้งข้อสงสัยตลอดเลยทำไมไม่พูดถึงก็เรียกเป็นอโทสะไปเลยสิหมดเรื่องหมดราว
เนี่ย
ทำไมไม่เรียกอภัยบาทล่ะ ท่านก็บอกว่า มันต้องตรงฉันคือท่านจะใช้คำนี้เพื่อให้ตรงฉันทลักษณ์ของท่าน ท่านตั้งแต่เป็นกรไงแล้วมันไม่ตรงไม่ได้มันก็เลยต้องเปลี่ยนคำพูดเป็นอภัยบาทแล้วก็อุตส่าห์บอกนะ
เนี่ย
ครับเป็นอย่างนั้น
ไอ้องค์ธรรมมันแปลว่าอะไรครับองค์ธรรม เราพูดถึงเรื่ององค์ธรรมเนี่ย
คนอื่นก็พูดกันไง คนอื่นก็พูดกัน
มันแปลว่าอะไร
ที่สำนักอื่นก็พูดกันว่าองค์ธรรม
เนี่ย
ผมติดมาก็คือสภาวะธรรมนั่นแหละ
สภาวะธรรมนะ เพราะว่าอชบออกข้อสอบมาไม่ตรงนะ ไปออกข้อสอบด้วยนะแล้วก็บอกว่าองค์ธรรมหมายถึงอะไร ผมถึงได้สงสัยว่าเอ๊ะเราเข้าใจกันตรงกันไหมเนี่ยว่าองค์ธรรมที่เราพูดองค์ธรรมเราพูดตามเขานะพูดซะชินแล้วล่ะจนกระทั่ง มันก็ชินกันไปเหมือนกับคำว่าจิตเป็นดวงดวงอ่ะเราก็พูดจนชินแล้วล่ะ
ครับ
แต่เราเข้าใจไหมว่าองค์ธรรมมันคืออะไรองค์ธรรมเข้าใจนะคือสภาวะธรรมนะ สภาวะธรรม สภาวะธรรมทีนี้สภาวะธรรมเนี่ยมันอาจจะเป็นบัญญัติได้ไหม ได้นะสภาวะธรรมบัญญัติก็เป็นนะฮะ บัญญัติก็เป็นแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นปรมัตถ์แต่ก็เป็นสัจจะที่เป็นสมมุตินะฮะเพราะฉะนั้นองค์ธรรมอาจจะเป็นบัญญัติก็ได้
อ๋อ
อย่า
นะครับ
ครับอย่าไปพูดถึงว่าเอางี้เอาผมถามนี้องค์ธรรมของสัทธบัญญัตินะรู้จักสัทธบัญญัติไหมก็คือนามบัญญัตินะเราเรียนมาแล้วนะปัญญาปณโต
อ๋อองค์ธรรมก็
บัญญัตินะองค์ธรรมคืออะไร
ไม่ผมว่าจุดมาจุดเริ่มต้นใหม่ดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยองค์ธรรมมันไม่มีไง
เดี๋ยวปวดหัว มันไม่มีองค์ธรรมหรอก
จะมาพูดได้ยังไงจะพูดว่าองค์ธรรมคืออะไรพูดไม่ได้คือองค์ธรรมมันไม่มีแต่ถ้าเกิดพูดถึงสภาวะธรรมเนี่ยอะไรก็ตามที่อาศัยเหตุอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น
ครับ ใช่ ใช่
นั่นก็คือสภาวะธรรม ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าไอ้มันมีบางอย่างที่ว่าไม่ได้อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นอย่างพระนิพพานเนี่ย
ครับ
แล้วจะว่ายังไง
บัญญัติก็เหมือนกัน
แต่ว่า มันต่างกันไง อย่างปณิพานนี่มีอยู่จริงไงแต่บัญญัติไม่มีอยู่จริงไง
บัญ
อ้าว
ญัติก็มีจริงเป็นสัจจะแต่เป็นสมมุ
ไม่แต่ตัวบัญญัติไงมันไม่มีอยู่จริง
ติสัจจะ
ไม่มีสภาวะไม่มีธรรมะรับรองไง
ถูกครับเพราะฉะนั้นพอไปบอกว่าองค์ธรรมคือสภาวะธรรมบางทีเราก็พูดผิดนะ ใช่ไหมฮะคืองี้ไอ้ที่ว่าองค์ธรรมน่ะมันมาจากผมเชื่อว่ามันมาจากคำว่าองค์อ่ะ องค์แห่งธรรมอ่ะไอ้องค์ก็คือองค์ประกอบไงไอ้ที่องค์ฌานองค์อะไรใช่ไหมฮะเขาก็มาบอกว่าองค์แห่งธรรมนั่นแหละ ไอ้องค์แห่งธรรมก็คือตัวองค์ก็คือตัว จะบอกองค์ประกอบก็ไม่ใช่คือตัว
ผมว่าเขาใช้ผิดนะครับเพราะ
ผมว่ามันก็ไม่ค่อยถูก
ภาษาธรรมะคำว่าองค์นี้แปลว่าส่วนประกอบย่อย
เป็นส่วนประกอบย่อยอย่างเงี้ย
แล้วไอ้ที่เขาพูดก็ไม่ใช่อ่ะ
นะ ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ใช้นะทางภาษาจริงๆท่านจะใช้อย่างปริเฉท
เมื่อกี้ผมใช้เหรอ
7เงี้ยนะ ท่านไม่ใช้ว่าองค์ธรรมนะท่านใช้ว่าสภาวะธรรมหรือว่าโดยธรรมไปเลย ถูกไหมฮะว่า โอคะ โอคะมีอะไรบ้างแล้วก็ คือมีถ้าว่าโดยธรรมหรือว่าโดยสภาวะ ก็คือทิฏฐิก็คืออะไรว่าไปใช่ไหมฮะเนี่ย เพราะนั้นเราพูดชัดชินองค์ธรรมองค์ธรรมจนเขาออกไปออกข้อสอบอะองค์ธรรมมันคืออะไร <laughs> เราต้องเข้าใจตรงนี้นะเราพูดกันก็ต้องเข้าใจว่าโวหารเขาใช้อย่างนี้เราใช้อย่างนี้บ้างเราต้องเข้าใจว่า คือสภาวะธรรม นะครับ สัทธบัญญัติก็คือ วจีวิญญัตสัทธะ อันนี้เป็นองค์ธรรม แต่ถ้าเป็นอัตถบัญญัติเนี่ยมันมีทั้งที่เป็น ปรมัตถธรรมหรือไม่ใช่ปรมัตถธรรมบัญญัติก็เป็นได้ นะเป็นอัตถบัญญัติก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นไปใช้องค์ธรรมแล้วงงหมดเลย ว่ามันหมายถึงอะไรบ้างนะฮะ ก็ ผมถ่วงเวลาเพราะมันจะหมดเวลาไป
เพราะว่า ในคราวหน้าเนี่ยนะครับท่านก็จะพูดแล้วเขาจะพูดท่านจะพูดแล้วว่าไอ้ที่เรียกว่าเยวาปนกะเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าเยวาปนกะ
ครับ
ด้วยอาศัยเหตุอะไร
ครับ
ถึงพูดอย่างถึงกล่าวอย่างนั้น
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปแล้วท่านก็จะพูดรายละเอียด ท่านจะยกตัวอย่างว่าอ๋อมันอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับซึ่งกล่าวไปเกือบหมดแล้วเพราะว่าพี่โดนตัดตอนเลย
ครับ
นะครับแต่ก็พูดใหม่ทีหนึ่งได้ว่าตามลำดับ นะครับ ก็น่าฟังนะครับ
ครับ
เพราะบางเรื่องเนี่ยมันก็เสริมความรู้เรา นะครับ
เก็บดินสอได้
ก็หมดเวลาพอดี นะครับวันนี้ก็อนุโมทนาด้วยครับ
<laughs> เตรียมกันสอบ หมดแล้วครับ
สวัสดีครับ